ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟ้าใหม่กำลังจะพูดต่อไปนี้ ฟ้าใหม่ก็เอามาจากส่วนกลางทั้งนั้นนะคะ ทุกคนไม่ได้คิดเองนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ฟ้าใหม่ก็รู้สึกเครียดมาก เพราะฟ้าใหม่เนี่ยนั่งเรียนทั้งวันนะคะ <laughs> ผม แล้วเอ่อก็ขอผ่อนผ่อนคลายนะคะ โดยการที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนกันละกันเนาะ วันนี้ค่ะฟ้าใหม่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมเอกสาร เตรียมเอกสารในหน้าที่นี้คือสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ออสเตรีย เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้าง ตอนที่เราไปทำวีซ่านะคะทุกคน แต่ในการเตรียมของเอกสารของฟ้าใหม่เนี่ยฟ้าใหม่จะพูดใน มุมที่แบบว่าเป็นเอกสารสำหรับคนที่ถูกเชิญค่ะทุกคนสำหรับคนที่ได้รับใบเชิญนะคะ จาก คนออสเตรียค่ะทุกคนว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารยังไง ถ้าเกิดว่าเราได้รับเชิญให้มาเที่ยวที่ออสเตรียนะคะทุกคน เอาอย่างนี้นี่เอาแล้วเราจะถูกเชิญได้ยังไงล่ะ อันนี้ก็คือมันจะต้องแล้วแต่เรานะคะ เราจะต้องรู้จักใครสักคนหนึ่งที่อยู่ที่ออสเตรียเนาะและถึงจะทำเรื่องการเชิญได้นะคะทุกคนเอาแล้วหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าอะไรมันคือถูกเชิญ แล้วมันแตกต่างอะไรกับที่ไม่ถูกเชิญอะไรยังไง คือมันมันดีกว่าหรือว่ามันไม่ดีกว่ายังไงใช่ไหมคะฟังค่ะทุกคนมาฟังคลิปนี้มาคุยกับฟ้าใหม่นะคะ <laughs> ถ้าแล้วฟ้าใหม่จะเล่าให้ฟังเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเราถูกเชิญนะคะ ทุกคนก็มันก็จะเป็นในกรณีพิเศษเนาะว่าเราถูกเชิญ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นกรณีที่เป็นแฟนกันเท่านั้นนะคะ เพื่อนคนเอ่อ พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็เชิญได้หมดค่ะทุกคน เพราะว่าในลักษณะของการเชิญแบบนี้เนี่ย เชิญหมายความว่าคนเชิญเนี่ยเขารับรองในตัวของเราค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเรามาที่ออสเตรียแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ที่ออสเตรียเนี่ยคนที่เขาเชิญเราเนี่ยเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของเรานะคะเขาจะรับผิดชอบเรา รับผิดชอบการกินการอยู่ของเรานะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครหลายคนที่กำลังรู้จักกับเพื่อน แล้วเพื่อนอยากจะทำให้เพื่อนเนี่ยเชิญมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำงาน แล้วมาแล้วแอบมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโดนจับได้ตำรวจจับได้นะคะ ทุกคน รู้ไหมคะว่าใครจะเดือดร้อนหนึ่งเราก็เดือดร้อนแน่นอน เพราะเพราะว่าเกิดว่าเรามาในแบบแบบถูกเชิญมาเที่ยวใช่ไหมคะแล้วเกิดว่าเราไปทำงานแล้วโดนจับได้ เราก็จะต้องเขาก็จะแบ็คลิสต์เรานะคะเขาจะส่งเรากลับไปที่ประเทศของเรา แล้วก็เราก็จะมาที่นี่ไม่ได้อีกนะคะ ทุกคน สองคนที่เขาเชิญเราเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาใหญ่เขาจะมีปัญหาแน่นอนนะคะ เขาจะเดือดร้อนแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ตัดไปเลยนะคะ อย่าคิดนะคะ อย่าคิดค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเชิญมาเที่ยวก็มาเที่ยวเฉยๆก็ดีมากแล้วนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเตรียมเอกสารเนี่ยมันจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ ไม่ว่า เเราจะเดินทางไปที่ไหนที่ไหนเนาะเวลาเราไปทำวีซ่าเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราต้องทำวีซ่า มันจะต้องกรอกนะคะ กรอกแบบฟอร์มนะคะ ทุกคน ที่นี่ก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องกรอกแบบฟอร์มนะคะ การใบสมัครนะคะ ที่จะทำวีซ่าค่ะ ที่กรอกเสร็จแล้วอันนี้เราจะต้องกรอก ในกรณีส่วนนี้คือเราจะปริ้นออกมาจากเว็บไซต์เลยก็ได้ หรือว่าเราจะไปกรอกตรงหน้าออฟฟิศในออฟฟิศเลยก็ได้นะคะ ที่ที่เราไปยื่นวีซ่าค่ะ และอ่าเวลาเราไปยื่นวีซ่านะคะ ทุกคนเราจะไม่ไปยื่นวีซ่าที่สถานทูตออสเตรียนะคะ เราจะไปยื่นวีซ่าที่สำนักงานสำนักงานหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแทนของสถานทูตนะคะ ที่เขารับทำวีซ่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่สถานทูตมันจะยาวนานมากเพราะสถานทูตมันไม่มันจะคือยังไงอ่ะคนมันไม่เยอะเหมือนที่ออฟฟิศอันนี้เนาะเดี๋ยวฟ้าใหม่จะขึ้นลิงก์ให้ว่าออฟฟิศเนี้ยชื่ออะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคน สองที่เราจะต้องเตรียมก็คือมีบัตรพาสปอร์ตของเราเนี่ยค่ะหนังสือเดินทางของเรานะคะ มีเอ่อ เอ่อใบจองตั๋วใบจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ประกันการประกันสุขภาพการเดินทางนะคะ เราอยู่ระยะเวลาของเราที่จะอยู่ที่เนี่ยนานเท่าไหร่ ประกันอันนี้ก็จะต้องครอบคลุมระยะเวลา ตลอดระยะเวลาที่ที่เราอยู่ที่นี่นะคะ รูปถ่ายนะคะ เราจะต้องมีรูปถ่าย แล้วฟ้าใหม่ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านเนี่ยค่ะ เราเราเตรียมเอาไว้แค่แค่เผื่อเอาไว้นะคะ ทุกคน แล้วหลายคนสงสัยใช่ไหมอ้าวแล้วต้องไม่ไม่ได้ไม่ต้องโชว์เงินหรอเออแล้วไม่ต้องบอกหรือว่าเราทำงานอยู่อะไรเผื่อแบบเขากลัวเราไม่กลับมาอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องบอกหรือว่าเราได้มีเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ย สามอย่างเนี้ยคือไม่ต้องค่ะทุกคน ถึงบอกไงคะเพราะฉะนั้นอ่ะสามอย่างนี้ไม่ต้องเพราะว่าเราถูกเชิญไงคะคนที่เชิญเราเนี่ยเขาจะรับผิดชอบในตัวของเราหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องเราจะมีเงินหรือไม่มีเงินเขาไม่ได้สนใจเพราะว่าคนที่เชิญเราเขามีเงินไงเขามีเงินที่จะให้เราอ่ะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดระยะเวลาที่เขาเชิญเราอ่ะ ก็ไม่เกินสามเดือนนะทุกคนถ้าแค่มาเที่ยวเฉยๆนะคะไม่เกินสามเดือนเกินกว่านั้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ย เห็นละเอกสารทุกอย่างเราเตรียมหมดแล้วต้องเอาเอกสารทั้งหมดนี้นะคะไปแปลค่ะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าเป็นภาษาเยอรมันก็ได้อันนี้คือแล้วแต่ตามความสะดวกเลยนะคะทุกคนเราต้องไปแปลแต่ลักษณะของการแปลเนี่ยมันจะแตกต่างจากการที่เชิญมาแต่งงานเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเชิญมาแต่งงานเนี่ยเราจะต้องไปแปลแล้วเอาใบแปลเนี่ยไปสแตมป์ใช่ไหมไปรับรองที่กงสุลใช่ไหมเราก็ต้องไปขอใบคุมประพฤติอะไรเงี้ยอันนี้คือเราไม่ต้องเพราะเราแค่มาเที่ยวเฉยๆไงก็ไม่ต้องรับรองใดๆทั้งสิ้นเราแค่ไปแปลก็พอนะคะทุกคนพอแปลเสร็จแล้วเราก็เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปยื่น อ่ะไหนใบเชิญล่ะใช่ไหมใบเชิญอันนั้นอะเราไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าใบเชิญอันเนี้ยฝ่ายฝ่ายที่อยู่ทางเนี้ยที่อยู่ออสเตรียเนี่ยเขาจะเป็นคนไปทำที่สถานีตำรวจเนาะพอเขาเชิญเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะบอกเรามาเอง และหลังจากที่เชิญเสร็จแล้วเขาจะให้หมายเลขเรามานะคะเราก็เอาหมายเลขนั้นไปเนาะคือเอาไปเราจดออกแหละไปแล้วก็พอเราไปยื่นเอกสารในวันนั้นอะเราไปยื่นทำวีซ่าพอเขาคีย์ข้อมูลอะมันข้อมูลของเราจะขึ้นตรงนั้นเองเนาะว่าเนี่ยเราอะ เอาหมายเลขนั้นให้ใช่ไหมพอเขาคีย์มันก็จะขึ้นว่าเราอะชื่อนี้ชื่อนี้เราถูกเชิญ เพราะว่าก่อนที่ แฟนของเราหรือว่าเพื่อนของเราจะไปเชิญเราอ่ะพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยจะไปเชิญเราใช่ไหมคะที่อยู่ฝั่งออสเตรียนะ เราเนี่ยจะต้องเอาสำเนาพาสปอร์ตของเราให้เขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็จะต้องเอาสำเนาอันนั้นไปเชิญที่สถานีตำรวจเนาะการไปเชิญสถานีตำรวจนี่ก็เพราะว่าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดไง เราคนนั้นจะต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องไปเชิญที่นั่นนะคะ ทุกคน ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน มันไม่ยุ่งยากนะคะ มันไม่เหมือนกับการที่เราทำเรื่องมาเองเนาะ อันนั้นมันจะต้องโชว์ statement อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าต้องจองโรงแรมต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ในกรณีเนี้ยไม่ต้อง เพราะว่าในส่วนของเราก็คือเตรียมเอกสารเท่าที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็อย่างอื่นอ่ะ อันนั้นคือไม่ใช่เรื่องของเรา อันนั้นมันเป็นเรื่องของคนที่อยู่ที่ออสเตรียนะคะ เขาจะต้องทำเรื่องของเขาเอง เพราะฉะนั้นมันง่ายไหมล่ะคะทุกคน หลายคนอ่ะ คิดแล้วใช่ไหมล่ะ อืม อย่างนี้ได้เลย เราจะต้องหาเพื่อนหรือว่าหาแฟนที่อยู่ออสเตรียแล้วจะเราจะได้มาเที่ยวที่ยุโรปนะคะ เพราะว่าการที่เรามา สาม เดือนที่เขาเชิญเรามาเที่ยวที่นี่ได้ ไม่ใช่แค่ว่าเราจำกัดให้เที่ยวแค่ออสเตรียนะคะทุกคน เพราะว่า สาม เดือนท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ที่เขาเชิญเรามาเนี่ย มันเป็นเชงเก้นวีซ่าค่ะทุกคน เราสามารถไปทุกประเทศที่อยู่ในเชงเก้นได้เลยนะคะ และนอกเหนือจากเชงเก้นก็มีสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกนี้ใช่ไหมลิกเทนสไตน์พวกนี้เราก็ไปได้นะคะ ถึงแม้ไม่อยู่แต่มันก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมล่ะคะ ทีนี้ทุกคนก็อยากจะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆใช่ไหมคะ งั้นก็อย่าลืมนะคะ หาเพื่อนนะคะ ที่อยู่ออสเตรียกันเยอะๆนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันง่ายมาก เราจะได้มาเที่ยวยุโรปนะคะ ช่วงนี้เขาเปิดกันเนาะเขาเปิดแบบเออไม่ต้องเช็คอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วอะคือไม่ต้องตรวจเอ่อโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมาไม่ต้องกักตัวไม่ต้องอะไรเลยที่นี่นะคะ ตอนเนี้ยแมสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคนไปซื้อของซื้อกับข้าวเราไปที่ไหนก็ตามไม่ต้องใส่แมสเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือทุกอย่างฟรีหมดแล้วนะคะ คือเหมือนเหมือนที่ผ่านมาก่อนโควิดเลยอะทุกอย่างคือตอนนี้คือฟรีนะคะ และตอนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่ออสเตรียเนี่ยอย่างที่เบรเกนที่ฟ้าใหม่อยู่เนี่ยเทศกาลเยอะแยะมากมายค่ะ มันคล้ายๆแบบว่าเขาแบบ กดดันมาตลอดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าชอบสไตล์ของฟ้าใหม่นะคะ ในการที่ให้คำแนะนำเนาะเกี่ยวกับประเทศออสเตรียนะคะ ทุกคนหลักๆนะเน้นๆประเทศออสเตรียเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเรามาดูกันว่าคลิปหน้า และคลิปต่อๆไปเนี่ยฟ้าใหม่จะมาเล่าหรือว่าจะมาแนะนำหรือว่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรียในเรื่องใดบ้างนะคะ และรู้สึกว่าชอบมากๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมากดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนเราจะได้เป็นเพื่อนกัน ถึงแม้ว่าฟ้าใหม่ไม่เคยเห็นเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่เพื่อนๆทุกคนก็เคยเห็นฟ้าใหม่เนาะเจอกันที่ไหนทักได้ฟ้าใหม่อยู่เบรเกนส์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในละแวกใครๆที่อยู่ในละแวกออสเตรียนะคะ แล้วมาเบรเกนส์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเจอฟ้าใหม่แล้วก็ทักทายกันได้ ฟ้าใหม่ก็จะ ก็เป็นเพื่อนกันคนไทยด้วยกันนะคะ ทุกคนมีปัญหาอะไรก็อยากจะให้ฟ้าใหม่เอ่อเผื่อฟ้าใหม่อะไร อยากจะให้ฟ้าใหม่ช่วยหรือว่าคิดว่าฟ้าใหม่สามารถแนะนำอะไรได้ก็เขียนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะฟ้าใหม่ยินดีนะคะ ทุกคนยินดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ หากคลิปนี้นะคะฟ้าใหม่ได้ทำอะไรขาดตกบกพร่องไปนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณที่นี่นะคะ น่าจะพูดว่าราตรีสวัสดิ์ได้ไหมเพราะว่ามันแปดโมงกว่าแล้วค่ะทุกคนเก้าโมงเกือบจะเก้าโมงนะคะสามทุ่มนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะข้างนอกยังแบบสว่างจ้าอยู่เลยนะคะ นี่คือ ออสเตรียนะคะ ในช่วงของซัมเมอร์เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนสามทุ่มนะคะสามทุ่มเวลานี้ยังจ้าอยู่เลยนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน Good night นะคะ ฝันดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย